สวัสดีครับ ตามมาดูไปกันเลยวันนี้นะครับ EP ที่3ของผมแล้วนะครับ วันนี้เราจะไป หา หน้าร้อนแบบนี้เราก็ต้องไปหากินบักเมชินนะครับ ตรงนี้นะครับต้นของมัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตามไปเลยครับ นี่เป็นสวนสาธารณะของเกาหลีนะครับ หน้าร้อนครับร้อนมากครับ หาอะไรกินก่อนครับ ไม่รู้ว่าจะมีเหลือไหมครับ นี่นะครับ ต้นเมชินนะครับ ที่เรามาหากันนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวติดตามกันดมกันดูนะครับ ตรงนี้มันอยู่ตรงปลายนู่นนะครับ ชุบ นี่ใช้ไม้สอยเอานะครับ เอ้ยดีลองเขย่าต้นดิ นะ ตรงนี้ โอ้โหตกลงมาร่วงเต็มเลยครับ เก็บที่ ลูกดีๆไปกินครับ นี่ครับ ขาวเหลือง น่ากินมากครับ นี่ครับร่วงเต็มต้นนะครับ เก็บมันที่ดีๆไปกินนะครับ ดูนะครับข้างบนนะครับข้างบนเยอะมากครับเอาเลยครับสอยเลยครับ โอ้โหร่วงมาเต็มเลยครับ ดูครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเก็บนะครับ นี่ครับ <coughs> ไม่ติดสุกนะครับสุกก็อร่อยนะครับ เก็บกินครับ เกาหลีไม่กินกันหรอกครับมีแต่ ไทยประเทศไทยอะไรกินครับ ร่วงเต็มนะครับ อร่อยอร่อยทั้งนั้นครับ หน้าร้อน ต้องกินแบบนี้ครับ แป๊บเดียวครึ่งถุงนะครับ นี่ครับร่วงเต็มแล้วครับสอยเมื่อกี้ บางทีน้องเขาขึ้นเขย่ามาเมื่อกี้นะครับ <coughs> ร่วงเต็มเลยครับ หน้าร้อนแบบนี้กินแล้วก็มีแรงนะครับ
โอ้ เขียวๆครึ่ง
มีไหมโอ้ข้างบนนะครับพี่เพื่อนเดี๋ยวน้องเขาจะขึ้นไปตรงนี้แล้วก็ขยมอีกทีนะครับ ไป ลุย
ไปครับ
นี่ครับน้องเขากำลังจะขึ้นไปขยมครับ โปรดติดตามนะครับ มันจะร่วงใส่หัวผมหรือเปล่าครับ เต็มเต็ม กิ่งโน้นกิ่งโน้นนี่ กิ่งโน้นกิ่งโน้น กิ่งโน้นอ่ะ
ครับ
อาทิตย์หน้าก็ไม่มีแล้วครับตอนนี้มันเริ่มสุกแล้วครับ ไม่ต้องให้น้องเขาสอยลงมาครับน้องเขา จบสูงมาครับต้องขึ้นสอยครับ อีกหน่อยอีกหน่อย ไปปลายผล
อะไร
อะไรขยมอีกสองที่ อ๋อ เยี่ยมโอ้ร่วงมาเยอะเลยครับเพื่อนๆตอนนี้ นี่ครับ สุกก็มีเขียวก็มีครับ โอ้โหจะกินยังไงหมดครับเนี่ยต้องไปแช่ตู้เย็นแล้วก็กินครับ นี่ครับเพื่อนๆดูครับโอ้โหลูกใหญ่ๆเลยครับหวานครับสีเหลืองนี่หวานแต่สีเขียวมันจะส้มนะครับ เปรี้ยวครับ หวานหวานเปรี้ยวๆอาทิตย์หน้าก็ไม่มีแล้วนะครับหมดครับปีนี้ต้องปีรอปีหน้านะครับ นี่ครับ ครับน้องกำลังเก็บอยู่ครับ น้องเขาชอบของเปรี้ยวครับบอกว่าพี่มีที่ไหนมีของเปรี้ยวผมก็เลยพามาหาครับ น้องเขาติดของเปรี้ยวครับ กินแล้วมีแหงน้องบอก
พริกป่นไปกินครับ
นี่ครับน้องเขาเก็บครึ่งถุงนะครับเก็บให้หมดนะครับ เผื่ออาทิตย์หน้าไม่มีกินแล้วก็ เราจะได้เอามากินนะครับ นี่ครับเหลืองสวยมากครับ หวานอมเปรี้ยวครับจิ้มแจ่วทางอีสานนี่สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับนี่ต้นใหม่นะครับ อยู่ปลายนะครับ
โอ้ยสุดยอดครับผม
เราขึ้นเนี่ยขึ้นงานี่ไปเลย โอ้โหร่วงมาแล้วร่วงมาแล้ว
ครับ
พอแล้วพอ นู่นกิ่งนู่น กิ่งนู่น
ไม่ชอบผม
โอ้เขียวเขียวทั้งนั้นนะครับฝั่งโน้น นู่นครับอยู่ข้างบนนะครับเขียวร่วงมาแล้วครับร่วงมาแล้วครับ โอ้โหโอ้โหร่วงมา เขย่าแรงๆ โอ้โหโอ้โห เต็มหัวมาครับตอนนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าแตกหรือเปล่า ครับเรามาดูข้างล่างครับโอ้โหมีตัวลูกเขียวๆครับต้นนี้ อย่างนี้สิเปรี้ยวมากครับเขียวๆนี่
เต็มเลย
โอ้โหครับเพื่อนๆดูครับสีเขียวทั้งนั้นครับ มีไหมสีเขียวอ่ะ เอาเลย โอ้โหร่วงมาแล้ว โอ้เยอะมากครับ ดูครับดูมันร่วงมาครับดูมันร่วงดูร่วงครับ พอแล้วมั้ง ครับเราเก็บใส่กระเป๋ากันนะครับ นี่ครับเกาหลีไม่กินกันครับ เปรี้ยวๆครับ หาไม่ได้แล้วครับทางเหนือครับ ทางภาคเหนือของเกาหลีนะครับ เพราะว่ามัน ใกล้จะหมดฤดูของเขาแล้วนะครับนี่ต้นเหลืองเหลืองมากแล้วครับ เก็บก่อน เปรี้ยวในสุดยอดนะครับมันเหลืองๆเนี่ยเขียวๆเนี่ย คนเกาหลีไม่ชอบกินนะครับมันจะร่วงให้กระรอก กระแตกินนะครับ เต็มต้นครับเดี๋ยวช่วยน้องเขาเก็บก่อนครับ โอ้โหดู ครึ่งถุงแล้วครับพี่น้อง ประมาณ 5-6 โลครับตอนนี้ ต้องกลับไปต้องไปอาบน้ำอีกทีครับเหงื่อท่วมตัวแล้วครับตอนนี้เหนื่อยมาก ร้อนด้วยครับ โอ้โหลูกเขียวลูกเขียว ลูกเขียวอีกแล้ว แต่ลูกสวยๆครับต้นนี้ ต้นนี้ไม่ค่อยสุกมากครับเพราะคนละต้นกันครับ อยู่ข้างบนอีกเยอะนะครับแต่อาทิตย์หน้าก็ไม่มีนะครับต้นนั้นนะครับ เทิงนู่นครับ ข้างบนนู่นครับ โอ้โหลูกเขียวเยอะแยะครับพี่น้อง ไม่รู้ร่วงมาจากไหน เอาลูกเขียวตรงนี้ได้ไหมดี ลูกเขียวอยู่เนี่ย ลูกเขียวเต็มเลย
เต็มถุงแล้วครับ
<laughs> ให้โชว์หน่อยโอ้โห
โอ้ถุงจะขาดแล้วครับ
สุดยอดเอาลูกเขียวอีกหน่อยนึง เผื่อเพื่อนๆเราในแคมป์บ้าง อันนี้กะไปกิน2 คนครับทุก
ได้ละ
จริงนี่แหละ ครับ โอ้โหโอ้โหพอพอพอ ครับ รีบเก็บรีบไปนะครับ สวนสาธารณะนะครับของเกาหลีนะครับตรงนี้ ส่วนเปรียบนี่ครับต้นเมชินจะเป็นแบบนี้นะครับ เขียวๆมันจะเปรี้ยวนะครับเนี่ยต้นมัน ถ้าสุกมาจะหวาน อร่อยหอมครับ
กินด้วยเขียวแต่ ป่าเป็นเฟี้ยง
นี่ครับลูกเขียวแบบนี้นะครับจะเปรี้ยวนะครับนี่ลูกเหลืองๆแบบนี้จะหวานครับ หวานอมเปรี้ยวครับจิ้มแจ่วนี่หวานสุดยอดครับเดี๋ยวเราไปตำแจ่วกินกันเลยนะครับจะไปที่เจอกันที่นาแคมป์นะครับนี่ครับสวนสาธารณะของเกาหลีนะครับตรงที่ผมอยู่นะครับ เยื้องธนาคาร KB ฮานานะครับ สวยมากครับ เดี๋ยวเราไปดูปลากันครับ โอ้โหกระโดดขึ้นมาหาเลย นี่ครับปลา เอาหญ้าโยนไปด้วย ปลาเยอะมากอยู่นะครับอยู่ข้างล่าง นะลูกเป็ดน้อยครับ ลูกเป็ดน้อยมานี่แล้ว นี่ครับคนเกาหลีก็จะมาพักผ่อนตรงนี้นะครับ ตอนนี้6 โมงเย็นของเกาหลีนะครับ นี่ครับสวนสาธารณะของเกาหลี มาจักรยานครับ เดี๋ยวเราไปทำแจ่วกินเลยนะครับ เจอกันที่แคมป์ครับ ครับต้นแอปเปิลน้อยครับเดี๋ยวเราจะ เอาไปกินกับแจ่วด้วยนะครับ เอาลูกใหญ่ๆไปนะ ครับเริ่มลูกใหญ่แล้วครับต้นแอปเปิล กินกับแจ่วนี่ก็อร่อยเหมือนกันครับ หน้าร้อนมีแอปเปิลน้อยกับบักเมชินนี่แหละครับ ปีที่แล้วผมกินต้นนี้ครับแต่ต้นนี้ปีนี้ไม่ออกเลยครับปีนี้ไม่ออกครับ มีอยู่3ต้นครับต้นนู้นก็ต้นใหญ่ครับนี่ครับ นี่ครับ ดูครับ
โอ้ เอ็นอยู่ด้วย
เดี๋ยวจะให้น้องชิมดูครับ ชิมให้ FC กินหน่อยน้อง
ผมก็ไม่เคยกินนะครับเพิ่งครั้งแรกครับ
เป็นไง เปรี้ยวไหม
แจ่มครับเหมือนมะยมบ้านเรานะครับรสชาติ
ได้การไหม <laughs> ได้การไหม
ได้การครับ รสชาติมะยมบ้านเรานะครับ
<laughs>
โอ้นี่แหละไอ้เอาหลายครับ
เอาครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นแอปเปิลน้อยครับเดี๋ยวชิมดูอีก เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะตำแจ่วมากินใต้ต้นแอปเปิลเลยนะครับ แอปเปิลน้อยครับ กินจากต้นเลยครับ
นี่นั่นแม่บงนี่นั่นแม่ไอ้
นะครับ
ดี ปอดแสบเพื่อกันมึง
ครับลองเก็บ
นี่ครับกระบงครับตอดผมครับแสบมากเลย
เจ็บนะครับ นวลตัวนี้ รีบเก็บนะครับไป มืดแล้วครับเดี๋ยวผมพอแค่นี้นะครับเดี๋ยวเก็บไปแล้วก็ไปรวมกันที่แคมป์นะครับ แอปเปิลน้อย นี่ครับ เรามาจากแคมป์แล้วนะครับ นี่เราจิ้มแจ่วให้ดูนะครับ
กินได้เก่งกินไม่ได้เททิ้งไป
เอา ไปนะ
โอ้ย กำลังจวด เลยครับ มาถึงแล้วครับ ว้า
นี่ครับ
ครับขนาด
บาส
จวดขนาดครับจวด ดู พริกเจียวแล้วครับ
ยังไม่กินเลย
โอ้ยจะเป็น
นี่ครับหลั่งไหลออกมาแล้วครับ
กินมันคือบักเฟืองไหม
เฮ้ย
รายการไหม
แซ่บหลาย
ครับพี่น้องกินแล้วครับ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขี่คล้องใช่ไหม
เป็นยังไงนะ
ครับในครัวก็ทำกับข้าวครับ
ให้
เรากินบักยมมึง
ครับพี่น้อง
คือจังบักย่อมบ่
ดูครับ
แค่นั้นคล้ายๆกันครับ
คนถ่ายสงสัยไม่ได้กินแล้วครับ
ของแท้มันต้องสด
ยากครับ
นี่
ทำแล้วโต
ทำตัวครับ
นี่ของแท้มันต้องสด
โอ้ย
ครับ
คักแล้ว
ขึ้นไหนนะ
พรุ่งนี้วิ่งหาห้องน้ำเลยครับ
เดี๋ยวขออนุญาตจะ นี่เด้อ
ของแถวเนี่ยแน่นอนเลยเนี่ย
โอ้
ตั้งแต่มาอยู่ใส่นี่เขาก็ได้กินนี่แหละ
เป็นไง
เกี่ยม
อ่ะกิ
ใส่เก่าพี่ต้อง
นโชว์กล้องหน่อย
ห่อพริกแก้วไปเลยนะตามหน้างานนี่ได้กิน
นี่ครับ
โอ้แน่นอนอยู่ละ
น้องก็กินโชว์กล้อง เป็นไงครับ
ของแซ่บต้องสด
สุดยอดไหม
สุดยอดไฟเปล่า
นี่ครับพระเอกของเราครับคนในแคมป์ทั้งนั้นครับ ใครต้องการตัวก็มาตามหาตรงนี้ครับ
ลูกไผ่เอ้ลูกไผ่พวกไผ่มาตามมาเด้อ
โอ้โหเป็นไงเต้แซ่บป่ะ
แอปเปิลหน่อยก็มี
จับจับ
เหมือนมะยมเลยครับ
เจ้าเกี่ยว
ครับอันนี้แอปเปิลหน่อยด้วย
เนี่ย นี่ก็เบอร์รี่
แอปเปิ้ล
ภาษาอังกฤษเขาเรียก
ภาษาอังกฤษเรียกเบอร์รี่
ไม่ใช่
แอปเปิ้ล
อานิโย
เกาหลีเขาก็เรียก
แอปเปิ้ลน้อย
ให้เพื่อนหน่อยสิ
เบอร์รี่
ซากวาจุกุม
เออ
เออ
สภาพมันคล้ายๆ
ซากวา
เบอร์รี่ไหมคือเบอร์รี่ที่เขาใส่ตั้งไอติมไหม
แอปเปิ้ล small แอปเปิ้ล small
เอออันที่ว่าใส่ก็ใส่ตั้งไอติมไหม
ครับสดกินสดกินครับเป็นไงครับ
ภาษาอังกฤษแอปเปิลสมอ
รายการครับ
แต่ว่าอันนี้ รสชาติคือแบบ
บก
ยังคือ
เจ้าคือปล่อยให้มันสุกพี่ตะกี้เจ้าคือบ่
ไอ้หน่วยเลี่ยมๆไหมเอ้ยเดี๋ยวก่อนเถอะ
ตะกี้เจ้าคือบ่บอกข่อย
กัน รปภหันบโทรมาหาไหม
บักเกี้ยงก่อน บักเฟืองเออ
ไอ้ปลูกไว้แล้วก็บโทรมา
รสชาติคือบักเฟือง
เป็นไงครับ
เฮ้ยโอ้ยหอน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 แกกินจวดจัดปัดบึ้ม มื้อหอยกินน้ำหนังอ่ะนี่พี่
สุดยอดหมื่น
เงินแมนยูแก่ล้มเลยแก่ล้มแดด
งาน
ขอแค่นี้ก่อนนะครับ
เฮ้ยเย้าเฮ้ยเย้ายกหัวเลยกินในห้อง
เอ๊ะ นี่ยังก่อน
ดีดี
เออพูดอะไรไหมเสือผ้าพูดมาไหม
นะครับนี่ฮะ
ครับ
ยอดครับ
คนถ่ายก็จวดเหมือนกันครับ
วันนี้
มาพี่
EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ